ไก่กระได
มีคนมีต้นไม้มีสัตว์ป่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน FernnCL ค่ะ วันนี้จะไปทำธุระที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็เลยถือโอกาสเนี้ยไปเที่ยวด้วย เป็นครั้งแรกที่ไปจังหวัดขอนแก่น แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวนะคะ โอเคแบบเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ มาถึงขอนแก่นแล้วจ้า และมื้อแรกนะคะ ที่ขอนแก่นเราก็จะมากิน อาหารอินเดียจ้า งงมากมาอีสานแต่กินอาหารอินเดียนะคะ
ไก่กระได นี่เดี๋ยวเราจะมาลองซอสกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นซอสนะ เขาบอกว่ามีซอสโยเกิร์ต ซอสเสาวรส ซอสมิ้นท์ แล้วก็หอมแดงกับบีทรูทนะคะ คล้ายๆพริกน้ำปลานะ เดี๋ยวมาลองกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Natural History Museum นะคะ ที่ในมหาลัยขอนแก่นเลยนะคะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย แต่เขาไม่ได้ให้ถ่ายคลิปข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวดูเสร็จแล้วก็จะ recap มาให้ดูนะคะ โอเค ตอนนี้ก็กลับเข้าที่พักแล้วนะคะสำหรับวันแรกนะคะ เมื่อวันนี้เราไปเป็นพิพิธภัณฑ์นะ เป็น Natural History Museum นะคะ ของมข.ร่วมกับอพวชนะคะ เขาก็จะเป็นเหมือน feel เป็นแบบพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ของประจำที่นี่นะคะ ข้างในอ่ะก็จะมีเป็นแบบเป็นสื่อที่มีทั้งแบบว่ารูปปั้นนะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วย มีฟังก็ฟังง่ายมากเลยนะทุกคน เครื่องต่างๆอะไรเงี้ย มีให้กดฟังเสียง มีให้ทดลองด้วย ก็จะมีพวกแบบไดโนเสาร์ใช่ไหม เพราะว่าที่อีสานเนี่ยก็แบบไดโนเสาร์ เพราะว่าเจอไดโนเสาร์เยอะใช่ปะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับที่ไฮไลท์ที่เรารู้สึกชอบก็คือสตาฟสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าทางเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์อะเป็นคนทำขึ้นมาเอง มีหอยนานาชนิด มีต้นไม้ มีอะไรอย่างเงี้ย มีสัตว์ป่า มีคน มีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ถ้าใครมาขอนแก่นนะคะ ก็อันเนี้ยก็เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มทำธุระแล้ว ถ้ามีโอกาสก็จะพาไปเที่ยวคณะทันตะขอนแก่นนะคะ ก็ติดตามด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย วันนี้ไปพักผ่อนแล้ว บ๊ายบาย
ตอนนี้เรามาถึงทันตะมขแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทันตะมขแล้วก็ข้างหลังก็เป็นคณะแพทย์มขนะคะ Hi ตอนนี้ก็อยู่ตรงทางเชื่อมนะคะของคณะแพทย์ ก็คือที่เนี่ยคือทางเชื่อมอ่ะมันเชื่อมทั้งคณะแพทย์ แล้วก็เชื่อมไปเชื่อมทุกตึกเชื่อมตรงถึงทันตะอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ชอบมาก อันนี้คือแบบว่าเหมือนคนไข้อ่ะเขาก็จะเดินได้สบายกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ต้องแบบลงไปถึงชั้นล่างแล้วก็เดิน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 เพื่อที่จะไปหาตึกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่เนี่ยมันใหญ่มากด้วยแหละมันก็เลยต้องมีทางเชื่อมตลอดทางเลย คือร้านเลวิดี้นะคะ เป็นร้าน คาเฟ่มินิมอลอยู่ในคณะแพทย์นะคะ มีเมนูใหม่นะคะ Casper Meet Wendy นะคะ ก็เป็นช็อกโกแลตนะราดสตรอเบอรี่แล้วก็ข้างล่างเป็นโอริโอกับสตรอเบอรี่นะคะ เป็นเมนูช่วงฮาโลวีนนะ ในร้านก็น่ารักมากเลยนะคะ ร้านทำดีอะขาวๆ พนักงานก็น่ารัก ร้านแบบบรรยากาศดี ถ้าแบบมาเรียนใช่ปะมันได้หนีออกมาจากการเรียนแบบนึงทั้งที่ยังอยู่ในคณะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเป็นรถบัส feel เหมือนเป็นรถป๊อปอะของที่ขอนแก่นนะคะ เพราะว่าขอนแก่นอะมันเป็นมหาลัยที่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆแบบมากๆมากๆไม่สามารถเดินได้ก็เลยต้องนั่งรถบัสนะคะ อันนี้มันก็มีแบบว่ามีหลายสายมากเลยนะ แล้วก็ไปทั่วมหาลัยเลยนะคะ ก็จะมีแอปด้วยชื่อแอป KK Transit นะคะ ก็ในนั้นอะก็ค่อนข้าง accuracy อยู่นะ มันก็จะแบบบอกได้เลยว่าแบบตรงไหนไปตรงไหนอะไรเงี้ย อยากพูดอะไรไหม ไปมานั่งรถบัสกันจ้า เร็วหันมาเร็ว เย้ โอ้ย <laughs>
ตอนนี้นะคะก็มากินข้าวเย็นตลาดต้นตาลค่ะ จัดเต็มมาก อ้าว
เดินทางกลับแล้วจ้า ก็เมื่อกี้กินข้าวเช้าแล้วก็ไปแวะซื้อของฝากมา ก็มีเค้กไข่ของฟูวาฟูวานะ แล้วก็ที่ขอนแก่นเนี่ยก็จะมีเป็นพวกแบบว่าถั่วตัดถั่วกระจกอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือที่บ้าน request มานะคะ ก็คือไปฝากที่บ้านเลย ขอนแก่นก็สนุกแล้วก็อร่อยมาก <laughs> มาเที่ยวขอนแก่นได้นะคะ ก็กลับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย แวะยโสธรสักหนึ่งจ้า อุ้ยบัง ฮาย ไปแล้ว บ๊ายบาย